สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาละครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระสวยนะครับ กระแสวันนี้ขออนุญาตนะฮะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะครับ จะทำไปทำไม แต่เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ เรื่องราวนี้เกี่ยวกับสองผัวเมียคู่หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งสองผัวเมียเนี่ยมักจะมีปากมีเสียงกันเป็นประจำครับ จนกระทั่งฝ่ายผัวเนี่ยทนไม่ไหวครับท่านผู้ชม เลยติดต่อขอโฟนอินเข้ามายังรายการโหนกระสวยของเรานะครับ ทีมงานขึ้นภาพเลยครับ สวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีครับ พี่หนุ่มกุนเชียง
คุณโอนะครับติดต่อเข้ามาร้องทุกข์และขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติโฟนอินเข้ามายังในรายการของเราแล้วเช่นกันนะครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เป็นนายกสมาคมพ่อบ้านใจกล้าแห่งประเทศไทยครับ ชื่อคุณจันลอกถลอกดี สวัสดีครับคุณจันลอก
สวัสดีครับ คุณหนุ่ม กุนเชียง
เรื่องราวมันมีความเป็นมายังไงครับคุณโอ เชิญเลยครับ
ครับพี่หนุ่ม คืองี้ครับ เมียผมอะครับ มันชอบใจงานผม ใจผมทำงานบ้านนะครับ อิดใบอิดบอด ทำทุกอย่าง ทั้งสากกระเบือยันเรือรบเลยอะครับ ไม่ได้หยุดได้ยั้งอะ พอแอ้ขแม่ลงนั่งนะ มันก็ฟั่งตัวมาจมผม โอ้ ผมนี่นะมิ่งเป็นกำเป็นกำเลยนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อืม
มิ่งนี่คือโกรธใช่ไหม
ครับใช่ครับ ในใจผมเนี่ยนะ ผมเนี่ยอยากเอาบักกุยเนี่ย ปัดหงีบมันดังป๊าบสักกำอะครับ จดเอาจนมันนอนกองออกหยอนะ
อุ้ย
แต่ก็ทำไม่ได้อะครับ ได้กระกึดแล้วเนาะ เพราะว่ามันแบบดี เพราะเราเป็นพ่อใจ เป็นพ่อใจไปเงี้ยฮื้อไม่ยิงก็บ่ได้
ใจเย็นๆนะ
ใจงานผมก็ใจใบใจง่าว ใจจนเหงื่อใครค้าวผมไหลลงห้องคู่ขี้อ่ะ
อุ้ย
ปอเปียปอแจ้หมดอ่ะ
ตายแล้ว
ผมเคยจ้างแม่บ้านให้เขามาทำนะพี่หนุ่ม แต่พอแม่บ้านเขาทำ เขาก็ทำไม่จ้าง ผมก็เลยไม่จ้าง เพราะว่าแม่บ้านเขาทำไม่จ้างไง ผมก็เลยคิดว่าไม่ต้องจ้าง
คือไม่จ้างใช่ไหม
ไม่จ้างครับ ไม่จ้าง อดทำคนเดียวก็ได้ จ้างมันครับ
สรุปจ้างหรือไม่จ้าง
ไม่จ้างครับ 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 พี่หนุ่มไม่จ้างครับ ตอนผมจีบเมียผมใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะหน้าหักเงา แต่พอเมินเข้าเมินเข้าอ่ะ กลายเป็นเมียหน้าเง่าไปเหีย
อุ๊ย
คนหลวกอย่างผมอ่ะ ก็ต้องมาชดใช้กรรมต่อไป จะละก็ละไม่ได้ กลัวละมันไปแล้ว มันจะไปจดผัวใหม่ แล้วเดี๋ยวผัวใหม่อ่ะ มันก็ดึงเอามาส่งคืนผม กึดแล้วก็อินดูผัวใหม่มันแหมเหมาะครับ
เดี๋ยวนะ คุณกำลังสงสารผัวใหม่
ครับ ใช่ครับ
คือตอนนี้เมียคุณยังอยู่กับคุณ ยังไม่มีผัวใหม่นะ
ครับ
เรื่องชักจะไปกันใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม ตายแล้ว ตายแล้ว คุณจันลอกครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
ครับ ผมในนาม นายกสมาคม พ่อบ้านใจกล้า แห่งประเทศไทย <coughs> จากที่ผมได้ฟัง รายละเอียดของคุณโอนั้น
คือเวลาผมจะหมดแล้วครับท่าน
ผมขอแนะนำ คุณโอว่า <coughs> อ๋อขอแห้งครับ ผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง
คือท่านครับขออภัยครับ คือเวลาของเราจะหมดแล้วครับ ผมฟังท่านพูดแล้ว ผมรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินครับ
ผมขอแนะนำคุณโอว่า
ไอ้กระลอก ล้างจานเสร็จหรือยังเนี่ย
เอ่อ แค่นี้ก่อนนะครับคุณหนุ่มครับ คุณหนุ่มกุนเชียง
รีบๆมาเลย
สายหลุดไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรฮะ ขอบคุณคุณโอด้วยนะครับ ที่มาพูดคุยกับเรานะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ เวลาหมดหมดจริงๆครับท่านผู้ชม ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ